แค่กูจะบอกว่า
꺼져줄게 잘 살아.
อย่านะ อย่านะ แกเข้ามานะ ฉันยิงกันนะ อย่านะ อย่านะ อย่า อย่านะ ฉันกลัวแล้ว อย่านะ ฉันยิงกันแล้ว อยู่เฉยเงียบฉันยิงกันแล้ว อย่านะ อย่าฉันยิงแล้วออกไป ไม่ อย่านะ อย่านะอย่าเข้ามาใกล้นะ อะไรอะไร
You're like a queen and beautiful. I just can't believe that you're
คิดจะดื่มน้ำแล้วสวยแบบโมเมต้องดื่มคริสตัลค่ะ
น้ำกูไม่ใช่เหรอ มึงขโมยกูเหรอ มึงขโมยกูเหรอ ต้องสวยอย่างอีปื้มค่ะ
สวยโมเมดีกว่าค่ะ เนอะ ดื่มคริสตัล
지켜줄게. 사랑해요 my love. You are so beautiful.